คุณผู้ชมครับแพรยังไม่ตายมันพีคไปอีกสำหรับซีรีส์เล่ห์แค้นที่เราติดตามด้วยกันมาเนี่ยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ดินบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าเนื้อหาบางส่วนแค่บางส่วนนะครับอาจมี spoil นะครับมาจากการที่ดินสมัครสมาชิกดูแบบ VIP ไปเพราะว่าอดใจไม่ไหวคุณผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นสำหรับคนที่เขาดูแบบ VIP นะมาแสดงความคิดเห็นกันมันก็เลยแพรยังไม่ตายแพรมันก็สงสัยอยากรู้ว่าก็เลยไปสมัครนะครับแล้วก็อ๋อจริงๆด้วยครับคุณผู้ชมอ่ะใครที่หลบ spoil stop คลิปนี้เลยนะแต่ถ้าอยากดูต่อก็ยินดีมาวิเคราะห์เจาะลึกละครกันสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon การตายของแพรอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพบกับพัดมีส่วนกับการตายแต่ดินก็วิเคราะห์ชวนคิดไปในคลิปก่อนหน้านู้นนะครับว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้เพราะว่าซีรีส์เฉลยฆาตกรตัวจริงไวเกินไปน่าจะมีอะไรมากกว่าแล้วก็ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นด้วยได้กลิ่นตุ่ๆครับคือตอนนี้นะดินบอกได้เลยว่าไอ้ที่เราตัดคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นน่ะเอากลับมาหมดเลยครับดินไม่ไว้ใจใครเลยรวมทั้งวีด้วยวีที่หักหลังเคสไปร่วมกับป้านาวินนะ สำหรับการตายของแพรนะครับปรากฏว่าแพรเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีอาการที่ว่านอนไม่ค่อยหลับก็เลยไปรักษาตัวกับคุณหมอเมย์ซึ่งเป็นจิตแพทย์ประจำตัวของแพรนะครับคุณหมอเมย์หลายครั้งก็ทำการทดสอบแพรนะครับแต่ว่าดูเหมือนการทดสอบมันจะไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าแพรบอกว่ายาที่คุณหมอเมย์เขาให้ไปคือยานอนหลับเนี่ย มันใช้ไม่ได้ผลนะคือตัวของแพรเขายังมีอาการที่รู้สึกว่าหลับไม่พอ คุณหมอเมย์เขาก็เลยขอเจาะเลือด ของแพรไปตรวจสอบดูครับปรากฏว่าผลออกมาคือเขาพบว่ามีสารบางอย่างในร่างกายของแพรที่มันไม่ได้มาจากยานอนหลับอ่ะฉะนั้นน่าจะมีใครที่เป็นคนวางยาแพรด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งตัวของวีก็อยู่ ในบ้านของหมอเมย์ด้วยนะครับเพราะว่าเคสเป็นคนพาเข้าไปวีเขาก็เลยเอาขวดยาขวดสีน้ำเงินที่เราเคยสงสัยกันนะครับที่พัดเขาใช้บ่อยๆเนี่ยเอาให้หมอเมย์ดูหมอเมย์ตกใจเลยแล้วบอกว่ายาตัวเนี้ยมันมีฤทธิ์ในการกดประสาทขั้นรุนแรงคือใครที่รับเข้าไปแล้วจะมีอาการเพ้อ ไม่ได้สติ นั่นน่ะแต่ถ้ามองแบบนี้มัน ก็ดูจะสอดคล้องกับการตายของแพรอีกว่าไอ้พัดมันอาจจะเอายานี้ให้ไปมันก็ตามที่ซีรีส์นำเสนอเลยนี่ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านี้อีกเพราะว่าถ้าสังเกตดูนะครับในตอนที่5ที่6เนี่ยพฤติกรรมของหมอเมย์กับเคสอ่ะสองคนนี้มันเหมือนมีลับลมคมในอะไรบางอย่างที่บอกไม่หมดหรือว่าจัดฉากเองหรือเปล่าอย่างที่ลินบอกครับไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับซึ่งก็มีการเปิดตัวแพรนะครับที่รอดพ้นจากความตายมาโดยเคสเนี่ยเขากลับมาที่บ้านของหมอเมย์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าหมอเมย์เขาดูเครียดหรือเปล่าเขาดูสูบบุหรี่แล้วก็ยึกหน้าให้กับเคสพอเคสเปิดประตูไปเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่ลินจะชวนจับตามองนะครับเพราะว่าซีรีส์ทิ้งท้ายไว้แค่นั้นว่าแพรยังอยู่คุณผู้ชมดูครับนี่คือวินาทีแรกที่เคสเขาเห็นแพรว่ายังไม่ตายนะ คือดิวรู้สึกว่าถ้าเป็นปกติหรือเป็นเราอะ รู้สึกว่าคนคนนี้ตายไปแล้วปรากฏว่าพอเปิดไปเจอมันควรจะมี react แบบ ดีใจไหมอะ น้ำตาไหลหรืออะไรที่ไม่ใช่แบบนี้รู้สึกว่าเนี่ยที่คุณผู้ชมลองสังเกตดูเคสเขาดูตาแข็งเขาดูดุ เขาดูไม่เป็นมิตรอะในขณะที่ตัวของแพรเองนะครับถ้าได้ดูในซีรีส์จะเห็นว่าแพรเองก็ตกใจมีอาการแบบหวาดผวาแล้วกรีดร้องออกมาดังมากพยายามจะลุกหนีด้วยซ้ำไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่ react ปกติของคนที่ว่าอะ คนปกติที่รู้ว่าคนนี้ตายไปแล้วยิ่งเป็นแบบพี่น้องของตัวเองอะเปิดมาเจอมันควรจะไม่ใช่แบบนี้อะ ส่วนแพรเขาอาจจะมีอาการอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเขาก็มีความหวาดกลัวอยู่นี่คือสิ่งที่จับตาดูและติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชมสำหรับซีรีส์เล่ห์แค้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้เลยเนี่ยคุณผู้ชมสมัครสมาชิกแบบ VIP นะครับดูล่วงหน้าได้2ตอนก่อนใครคุณผู้ชมก็จะรู้ในสัปดาห์นี้เลยว่า แพรรอดชีวิตจริงครับแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแพรแล้วทำไมเคสถึงมีสายตาที่เวลาเจอพี่น้องฝาแฝดของตัวเองแล้วเป็นแบบนั้นอย่างที่ดินบอกนะครับติดตามไปด้วยกันนะครับกับซีรีส์เล่ห์แค้นนะครับก็จะมาทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่มทางแอปพลิเคชัน WeTV และเว็บไซต์ vip.vip คุณผู้ชมสะดวกช่องทางไหนก็ไปดูแล้วก็ย้ำนะครับว่าคุณผู้ชมอยากดูก่อนล่วงหน้าก่อนใครซึ่งดินเชื่อว่าหลายคนก็สมัครดินก็สมัครละ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปแล้วก็ไปดูซึ่งตอนนี้มันก็มีลดราคาอยู่ว่าคุ้มนะก็สมัครไปจะได้แบบถ้าหลบ spoil ก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยรูปแบบที่เขาวางมาไว้แบบนั้นนะคุณผู้ชมรูปแบบที่ว่าออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคารแต่ว่าถ้าอยากแบบ VIP พิเศษดูก่อนใครก็ให้สมัครสมาชิกเข้าไปครับคุณผู้ชมดินว่าราคาไม่แรงนะกำลังดีเลยติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้คือ มันมีความสลับซับซ้อนของเรื่องราวและอย่าเพิ่งไว้ใจใครรวมทั้งวีด้วยครับคุณผู้ชมเคสด้วยตอนนี้นินก็ไม่อยากไว้ใจเลยไม่อยากไว้ใจใครเลยทั้งนั้นน่ะ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันแต่ย้ำนะว่าใครที่หลบ spoil ถ้าดูบางสิ่งก็พอรู้ละหมายถึงว่าถ้าหลบ spoil บางทีบางคอมเมนต์อาจจะมีแบบอะไรที่มากกว่าด้วยคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปอ่านนะพบกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้ก็สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการด้วย 2565 2022 ขอให้เป็นปีที่ดีของผู้ชมทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้เลยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ